ขาดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหน1คะแนนนะอ๋อ
10
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
บนเวทีระดับโลก 12 สนาม 12 ประเทศ จังหวะเครื่องยนต์คือจังหวะหัวใจ ความมุ่งมั่นคือแรงขับเคลื่อน การสั่งการคือการเคลื่อนที่ในทุกเสี้ยววินาที เมื่อทุกรายละเอียดสร้างมาเพื่อการตอบสนอง ผลลัพธ์คือแชมป์โลก World Touring Car Championship 2010 Chevrolet Cruze Engineered to Respond.
Hyundai.
โครงการรถคันแรกต้องโปรตอน รับสิทธิพิเศษสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เมื่อซื้อโปรตอนรุ่นเซวีซาก้าเพอร์โซนาทั้งเบนซินและ CNG วันนี้ รับสิทธิพิเศษสูงสุด 100,000 บาท พร้อมสิทธิพิเศษเพิ่มเติม ไม่ต้องเป็นรถคันแรก ไม่ต้องอายุ 21 ปี ไม่ต้องครอบครองรถนาน 5 ปี และไม่ต้องรอ 1 ปีเพื่อรับเงินคืน รถมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโปรตอนทั่วประเทศวันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2555
สำหรับช่วงของ Speed Society ในวันนี้นะครับเรามีข่าวสารนะครับเรียกว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับหลายรายการเลยครับที่น่าสนใจครับเริ่มจากข่าวแรกนะครับกับการนำเอา D1 กลางปีนะครับจากประเทศญี่ปุ่นครับมาจัดการแข่งขันกันที่ประเทศไทยนะครับถึง 3-4 สนามเต็มๆครับกับค่ายของสยามกีฬาครับพร้อมกับงานที่ชื่อว่าบางกอกออโต้ซาลอนอินเตอร์เนชั่นแนล 2012 นะครับซึ่งจะถือว่าเป็นการจัดงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถแต่งมหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่มากๆครับของประเทศไทยครับจะเป็นอย่างไรต้องลองไปชมกันนะครับตามด้วยข่าวของการเตะบอลนะครับเรียกว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศครับของ Toyota League ครับ 2011 นะครับซึ่งเราก็ได้ผู้ชนะกันไปแล้วนะครับก็บอกไปนะครับว่าเป็นใครเดี๋ยวลองไปฟังในข่าวเองนะครับแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเพราะว่าผู้ชนะครับจะไปแข่งลีกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับและข่าวสุดท้ายครับเป็นข่าวของทางค่ายลามิน่าฟิล์มเพื่อนบ้านของเรานะครับกับการจัดงาน Tank Press Party ครับกับการไปโยนโบว์ลิ่งกันนะครับพร้อมกับทีมงานของ Speed X ก็ไปร่วมแจมด้วยครับขอบคุณลามิน่าครับบรรยากาศจะเป็นยังไงทั้ง3ข่าวลองไปชมกันในช่วงของ Speed Society ครับ สำหรับข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวของทาง Toyota ครับกับการจัดงาน Toyota League Cup 2011 นัดชิงชนะเลิศระหว่างการท่าเรือ FC แชมป์เก่าครับประทะกับบุรีรัมย์ PEA ซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้รับสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับ Toyota Premier Cup 2011 ร่วมกับทีมเวลกันตะเซนไดทีมดังจากลีกอาชีพญี่ปุ่นครับงานนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวนะครับจริงๆแล้วการแข่งขันนั้นได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 4 ที่ผ่านมาครับโดยแชมป์นะครับได้แก่บุรีรัมย์ PEA ครับก็ขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยครับ และสำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของทางบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดครับได้มีการผลึกกำลังกับบริษัท Inspire Entertainment จำกัดนะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทในเครือของสยามสปอร์ตครับเปิดศักราชใหม่ต้อนรับปีมังกร 2555 นะครับโดยการจัดการแข่งขันรถ drift ระดับโลก D1 Thailand กลางปี National Series ครับพร้อมกับการจัดงานแสดงรถแต่งและอุปกรณ์ตกแต่ง Bangkok International Auto Salon 2012 ซึ่งงานนี้นะครับถือว่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับอีกหนึ่งงานของปีนี้ครับโดยการทุ่มเงินงบประมาณทั้งสิ้นนะครับกว่า700ล้านบาทครับซึ่งงานนี้จะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไรนะครับชาว Speed X TV ครับคอยรอฟังข่าวกันต่อไปแล้วกันนะครับ และสำหรับข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวของค่ายลามิน่าครับกับลามิน่าฟิล์มโดยงานนี้นะครับคุณจันทภาสายสมรกรรมการผู้จัดการบริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดได้เชิญสื่อมวลชนร่วมงานเลี้ยงขอบคุณประจำปีนะครับโดยงานนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันโบลิ่งกระชับมิตรพร้อมกับการมีชมรมรถขับเคลื่อน4ล้อกระทิงโทนทีม BPS และก็กัลยาณมิตรนะครับที่ได้ร่วมกันสานฝันเด็กไทยสร้างโรงเรียนมาแล้วถึง10โครงการครับซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รับความสนุกสนานกันทั่วหน้าครับ และในช่วงของ